สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อ FC สุขุสุขคนอู้ยเฮียปะดะเฮียปะดะมือนี้ซื้อกุ้งมา10กิโลพี่น้อง เตรียมฉลองลำหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยกุ้ง10กิโลนี่ขอบใจไอ้ซักทางฮาวายเด้อจ้า ขอบคุณขอบใจไอ้ซักหลายๆไอ้ฮักว่าซุกพี่น้องฝากเงินมาให้ว่า เอามาเลี้ยงอันทีมงานที่มาดำหน้าซอยนะพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้ว่า เอามาซื้อกุ้งเนาะ จัดไปอาหารทะเล10โลเบิดนี่อัน2,600บาทพี่น้อง อันมีกุ้งขาวและก็กุ้งไข่ ขอบใจไอ้ซักเด้อขอบใจไอ้ซักหลายๆ อันที่ support น้องซ่าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันเมนูต้มยำกุ้งพี่น้อง อันกินก่อนอยากสดน้ำเฮ็ดหน้าเมื่อยหลาย3-4มื้อละนี่แหละมาเบิ่งมาเบิ่งมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆได้ไหมอันนี้เฮาเฮาสั่งกุ้งกับเอือน้อยเนาะเอือน้อยเราให้เราอัน เอามาแต่ไทยใหม่ๆเด้อพี่น้องเราสั่งมา มาแต่ไทยก็มาส่งเฮาเลยเรามาส่งฮอดทั้งท่าเรือพุ่นล่ะ อันนี้เราแถมน้ำนี่เราว่าบ่สุกว่าสิเอามาสลองดำหน้าเลยเราว่าโอเคเดี๋ยวแถมไปโอ้อันนี้กุ้งไข่สิ
เอาแม่ให้มา
อื้อสิบ่แน่พี่น้องกุ้งไข่มีแต่ตัวงามๆอี
อืม อื มอืม
เนาะ ซ้ำดำหน้าแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อใส่ตู้กามไว้น่าจะบ่บ่เน่าดอกเนาะ
อืม
บาสุกสิเอาเห็ดพันธุ์เมียงกุ้งโอ้ยจะมันเด็บเหลืองเดี๋ยวขันมักนาวก่อนก่อนเห็ดกินขึ้นมาแต่ดำหน้าใหม่ๆพี่น้อง
ตู้ ตู้กามย้านคาน้ำแข็งอีกติ
น้ำแข็งกับยามาแล้วจะใส่ลงไปด้วยน้ำแข็งกับ
บ่ สอนดีๆ
ส่วนใส่ตู้กะแล้วก็น้ำแข็งกับยามาเดี๋ยวพี่น้องมามื้อนี้สิมาเฮ็ดต้มยำกุ้งพี่น้องแซ่บๆครั้งแรกเนาะเฮ็ดต้มยำกุ้งอาหารไทยนี่แหละเดี๋ยวสิเฮ็ดอันเบิ่งสูตรใน YouTube เอานำ <laughs> แต่ว่าเบิ่งน่ะมันบ่ยาก เฮ็ดง่ายๆนะเดี๋ยวเสร็จต้มยำกุ้งน้ำข้นมื้อนี้มีสาวน้อย สาวน้อยอาริตาอากอยบาวโยบาวคำแสงเสือลาดที่มาซอยเนาะทีมงานทำมาครบเบิดทุกคน สาวน้อยสบายดีจ้า
สบายดี FC บอสุ
เป็นกำลังหอดบางแรกนี่แหละพี่น้อง
มากอะเขาคั่วเห็ดกินน้ำอีเมเนาะพี่น้องตอนนี้ซะหน่อยเห็ดขัวหมูมาผีมาเบิ่งนี่คือจะแซ่บจะแซ่บ
ไปเบิ่งเบิ่ง
นี่ทุกคนขัวบักเซเบอร์ใส่หมู แล้วก็หุงข้าวเจ้าเนาะซุก
เออ
แล้วก็ต้มยำเบาซุกเพิ่นสิเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ต้มยำอ่าจักหน้อยหนึ่งเขาได้สดน้ำหรอก
เดี๋ยวถามันเปื่อยเฮาจังสิปรุงเนาะเพราะว่าบักเซเบอร์มันนานเปื่อยเป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บคือคนเฮ็ดเนาะเยอะ
คนงามเฮ็ดเว้ย
บ่ซุปเพิ่นสิเฮ็ดอ่าต้มยำกุ้งอยู่เนาะพี่น้องเมนูหนึ่งผู้ที่กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องมื้ออื่นผู้ใดจังสิได้ลงนำหน้าบ่มาค่ำมื้อนี้
อืม
เนาะมื้ออื่นจังสิได้ลงเฮ็ดดำหน้า
อืม
อันนี้เขาเอิ้นกุ้งหยังนี่
กุ้งขาว
กุ้งขาว
หลายคนไปจังเนาะคนละหลายคนก
ก็แหละหลายคน
ินคนละตอนสดน้ำเอา
คนละสองตอนส่วนน้ำเอา
เออ
โอ้ ปันกันคนละสองตอน
ปั่นกันสดน้ำเอาเก็บแซ่บๆใส่เฮ็ดใส่หลายใส่ขาใส่ว่าซุปเตรียมอุปกรณ์เออวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนาะมีกุ้งแล้วก็อ่าเอ่อหัวจิงไข่บักพริกกับเอ่อข่าอันนี้ใบผักกีหูด อันนี้เฮ็ดพี่น้องใส่ได้หลายเลย ไปห้านนี้ไปห้านนี้
จังแซ่บ
ได้ตอนเฮ็ดสองสามตอนพี่น้องก็กุ้ง
แม่น
สามสี่ห้าโตนี่แหละเขาจะใส่ให้พอได้กินเนาะ
ก็เลยแบบใส่เฮ็ดแบบยุบๆไปโดดเนาะ
เออมันสิใส่เฮ็ดได้หลายได้นะเน้นสดน้ำพี่น้องมาครั้งแรกแต่ว่าอันนี้เขามีอันนี้พี่น้อง อ่าอันนี้น้ำซุปต้มยำกุ้งแบบสำเร็จรูปเนาะว่าซุปสิเอามาใส่เอามาอันนี้ลองเบิ่งเพราะว่าพี่พบรับฝากมาให้แต่โดนนะบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเนี่ย
สำเร็จรูป แม่นสำบาย บักหลายหนึ่งมันเต็มกระโถ
อันนี้คือเอ่อเครื่องปรุงอาหารอาหารไทยอย่างดีเลยพี่น้องเลยมาเบิ่งมาเบิ่งว่ามีหยังเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆนี่มีต้มยำกุ้ง มีก๋วยเตี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวจักมื้อสิเฮ็ดก่อน อันนี้อิหยังอันนี้ อันนี้ผัดผงกะหรี่ผัดกะหรี่สาวน้อยมากบ่กะหรี่
ผัดผงกะหรี่ มัก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุ้ยตัวนี้เป็นตาแซ่บก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้อิหยังตัวนี้
ผัดต้มใส่ปลาบ่
อันนี้แกงไตปลาโอ้คือสิแซ่บคักพี่น้องเดี๋ยวสิ
เออ โอ๊ยจุดเตือน
เฮ็ดแซ่บๆเลยมื้อนี้สุดฝีมือเลย
มีครบ
อันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็มีโอครบพี่น้อง อันนี้
ตัวนี
อันก๋วย้เตี๋ยวเรือหม้อไฟก็มี
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แบบว่าเฮาสิเฮ็ดอันซุปหั้นนะ
เออ
มามามาแนะนำแนวนี่มามามาให้แม่ครัวเฮ็ดข่อย
เขาก็มักใส่ได้อัน
แน่ว่าจะสิเฮ็ด
เออ
อันนี้ข่อยสิเฮ็ดเองแต่ว่าห้ามท่วงข่อยเด้อห้ามท่วงข่อยเพราะว่า
เฮ้ย
ข่อยบ่ทัน
โอ้ยเฮา
สวยดี
เคยเฮ็ด
เจอ
มานี่
จักเทื่อ
เฮาก็ว่าผิดอยู่แหล้ว
สบายดีเด้อ FC วาสุ
ห้ามท่วง
ว่าแต่
เออตัว
ห้ามท่วงเด้อ
อาริตาเอาต้องบอกกันเด้อมันเฮ็ดเอง
อันนี้นะ
แต่ว่าอันต้มอันนั้นใส่เส้น
มื้อนี้สิให้สิให้แม่ครัวอันอันถ่ายืนเบิ่งเนาะเป็นเฮ็ดเป็นเบิดซุคนนะนี่เนาะต้มยำมันง่ายๆเนาะพี่น้อง
ทำในครัว เออมัน
บ่
ว่าซุกเข้าไปเบิ่งใน YouTube โอ๊ย
แล้วแต่คนละสูตร
มันมีอันนั้นข้อยก็สำบายกัน
เ
เออ
นี่
ออ มันปรุง
มันบ่มี
มีแต่เฮามา
ก็มีแบบ
ยาก มีอันนี้
มีแบบน้ำมีน้ำตาลเนี่ยนะ
มีแต่เฮามา ปรุงตื่มว่าเฮามักรสชาติแบบแบบใดนะ
เอออันนั้นเนาะ ให้น้องใส่นี่ไปเลย
เอาก่อนอื่น
มันจะต้มยำของตัวนั้นอัน
นี่เครื่อง
ป้าแต่มาแต่ไทยประตูเลย
เพราะว่าอันนี้ใส่อันนี้ก็อันนี้เด้อ
แบ่งเลยเด้อเฮ้ย
ข้อยมักใส่อันนี้ได้หลายมันจังสิหอมเนาะ
กุ้งนี่ใช้น้ำล้างเด้อ
พริกเผา
ใส่พริกเผาพี่น้องเพราะว่าใส่เบิดนี่
มันจั่งหอม
โอ้สอนท้องผู้ใด
มันสิใส่หลายแต่สุก
ฮะ
ลายบ่
เออใส่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันมีผงมันนำเด้
เฮ้ย
มันสิเค็มโพด
บ่อันนี้มันอันนี้มันบ่เข้มดิเอามาเบิ่งให้เลยล่ะ
มันสิเผ็ดแรง เอาเผ็ดๆก็ได้เอาแล้วแต่
อย่าปากน้อยอย่าปากอย่าปากกวดนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่มามามา
ให้เชฟเพิ่นเฮ็ดเนาะ เรามีหน้าที่กินนะน้องนัด
ใส่ อันนี้ใส่จักหน่อยเดี๋ยวขอยสิใส่เบิ่งใส่บ่เบิดดอก
เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่เบิดเพิ่นว่ามันหลายเลยค่ะ
ใส่
เบิ่งก่อน
ใส่เบิดมันมันเปลืองเฮ้ย
มันน้ำหนามันหลายได้สุก
มันหอม หอมคือหยังนี่แหละ
เออใส่ครึ่งหนึ่งก่อน
ตัวนี้มันแค่ปรุงซื่อๆได้
เข้าใจเฮ็ดน้ำหนาให้มันมีสีสันซื่อๆเออ
อืม
เขามากินได้กับเขาว
พู้น
แซ่บเลยไอ้นี่เฮ้ย
แม่น
ห่างคล้ายเครื่องหย่อยซะสุก
ป้าแค่ใส่น้ำเออแค่ใส่บักพริกเผาก็ยังหอมเลยเนาะ
เย
อะโกคือสิแซ่บคักฝีมือบาสุกมื้อนี้มาเอาน้ำมาให้แหน่
้
อิหยัง
น้ำมะกะทิกะแทะ
กะทิใช้น้ำดังมันสีเป็นก่อน
ใส่น้ำหลังบ่
ยังสุก
อย่าบอกที่เฮ้ย
เอาบ่
สุก
ให้มันเผ็ดๆแล้วนะอย่าบอกอย่าบอก
อ่ะพี่น้องเครื่องปรุงเฮาบ่ต้องปรุงหยังหลายเนาะเฮาสิใส่อันนี้อย่างเดียว
ใช่
สำเร็จดู
จักมันเป็นแนวไรเฮายังบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อ
บางคนใส่ก่อนบางคนใส่น้ำลังเฮ้ย
แต่ว่ามันมีน้ำหนาเรียบร้อยแล้วบ่จาก
บ่ค่ะ มีก็ยังว่าครบสูตรยังว่า
นี่
โอ้น้ำหนึ่งลิตรต่ออันนี้เทื่อหนึ่ง
แล้วก็เป็นแบบมันๆอีก อืม
เดี๋ยวสิใส่เลยเนาะพี่น้องน้ำเฮาน่าจะถึงหนึ่งลิตรอยู่แต่ว่าน้ำหนึ่งลิตรต่อซองหนึ่งเด้อ
ใส่เบิดเลยสุกใส่เบิดเลยใส่เบิด มันจังแซ่บ
น้ำหนึ่งลิตรต่อซองหนึ่ง
เออ
สิเก็บไว้ให้หยังมันถิ่มมันใส่เทื่อเดียวแล้วเบิด
ลวกเพิ่นที่ยังเพิ่นเซฟเพิ่น
เอ้ ยเอ้ยแสบเฮ้ยแสบแสบแสบ
สูตรเพิ่น
สูตรเพิ่น
เออ
อืม
อย่างวะ
ทาแต่หม้อเดือดบัดนี้
บ่ต้องท่วงเด้อพี่น้อง
ข่อยมีเห็ดเฟืองอะไรใส่บ่
อ่าเห็นได้ใส่ตัวนี้ ใส่อยู่บ่เห็ดเฟืองก็สิใส่
เรื่องไม่เห็นแสบ
ป๊าดคือสิแซ่บคักเว้ย
อ๋อใช่ไหมจะแสบได้
พอเห็นเขาใส่กะทิเลยใด
ฟ้าไปแกล้งมืออื่นซะ
หรือว่าใส่ตอนปรุง
ใส่เลยก็ได้แล้วแต่จะเห็นโลกข่อยสิบ่ท่วงนะยังวะ
แล้วแต่ใส่โลด
เออ เอามาเอามา
สูตรไผสูตรมันยังวะ
ตามสูตรจะเอายินให้เพิ่นยินให้เพิ่น
ใส่ได้ก็ได้ มันเป็นก้อนก็ย่ากินเลยโหลดซู
อันสิใส่เบิดเพิ่นบ่สุก
นี่มันมีเห็ดเฟืองนะสุ
เออสิใส่เบิดนี่มันยังแซ่บอืม
มันมีแล้วสิปาดให้
ตามด้วยกะทิเนาะทุกคน
ให้พี่น้องตำด้วยกะทิใส่น้ำล้างใส่ก้อนก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันได้อพี่น้องบาวซุกเบิ่งมาในติ๊กกระตอกเห็นเขาใส่ก้อนก็ได้สิใส่เนาะ
แล้วแต่สูตรไผด้านเออ ติดกัน มีพยานจะว่าเอาเหรอฮึ
เออยานพวกนี้เขาถ่วงใส่เบิดนี่แหละ
โอ้ขย้อนขย้อน อันนี้เป็นยังเป็นตาแสบแหละ
เพราะว่า เพราะว่าคันอู้หน้าตาอู้
สุกเป็นตาแสบอะลิ
เกิดมาบ่เคยเห็นไผเฮ็ดกินแซ่บปานนี้จักเทื่อ
ตักข้าวเจ้าตักข้าวเจ้า
เขาเขาเจ้าก็สุกละ
ตักข้าวเจ้าเลย
ใส่ซองตุกเลยบ่
บ่น่าใส่อันเดียว
บ่คิดว่าสิใส่เบิด
อย่าทวงไงว่าอย่าทวง
อ่าที่โต
สุกซิมเบิ่งหั่นสุก
อะไร
เป็นตาแซ่บคักเบิ่งบาวสุกสิลองซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งข่อยลองซิมมันก่อน
ซิมน้ำมัน
คนยืนก็อยากชิมเหมือนกัน
คันบ่พอแล้วเราจังปรุงเป็นนัวอิหยังใส่เนาะ
คือน้ำลาย โอเค
ป๊าด
อืม
สุกเอาเฮ็ดลงเลยสุก
เค็มเหรอ
จางบ่แซ่บต้องปรุงเพิ่มเออ
น้ำปลา
อ่าเว้ยเอา
ต้องปรุงเพิ่มซิมบ่
น้ำปลาของปรุงจ้ะหั่นเด้
ซื้ออันนี้เขา
เอาให้เราชิมเบิ่งบ่แซ่บบ่แซ่บต้องปรุงเพิ่ม
เอาซื้อแบรนด์เขาออกเลย
เนาะมันต้องปรุงเพิ่มเนาะ ใส่ผงนัวใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล อืม
ปรุงเพิ่มหมดทุกอย่างมะนาวก็ต้องใส่
มะนาว จ้า
ผงนัวน้ำปลา
จะมีปอนบ่นี่นะ
ความมักใส่แบรนด์นี่เวลาเห็ดอันอิหยัง
น้ำตาล
ถ้า
ปิ้งนั่น
ปรุงเพิ่มเบิ
เอาเออถ้าเอา
ปิ้งนี่
ดพี่น้อง
ไปต่างประเทศ
อันสู้รสผู้ใดบ่กินก็จังว่าอีกทีหนึงจะได้ปลาบางหน้าก่อนนะ
เพราะว่า
โอ้ยพอแล้ว
สุก
เดี๋ยว
อันนั้น
ใช่โลมัน
บ่เค็มของป้า
บ่ต้องท่วงนะ
มันจางแห้งเลย
บ่ต้องท่วง
กุ้งหั้นเราเอาลงข้าวเดียวมันก็สุกมีแต่ว่ามันฟดแล้วก็จึงเอาเฮ็ดลง
ใช่
กุ้งก็มีความเค็มเหมือนกันไหน
บ่ต้อง
ใส่หลายแซ่บหลายตัวนั้นเออใส่อีกอันหนึง
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เออเลิศ
อย่าถ่วงเอ้ยอย่าถ่วง
เออโทษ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 
เดี๋ยวรัดเอาอันนั้นมาหน่อยหมักหน้ามาหน่อย
ต่อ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 
สามคือเก่าสามอีกสุกเอาอีกอันหนึงมันพร้อมกันเออ
ตาก่อน เดี๋ยวรัดโทษไปแล้ว
มันก็ออกหวานน้ำหน่อยหนึงต้มยำ
อะไร
หวานนัว
เอาไปลักกี้ลักกี้เอาไหมเอาไหมลูกอะไรมันคิดของมากนี่วะ
บีบเลยปะ
มันเป็นยังหมดลักกี้
บ่ตื่มบ่ทานหั่น
บอมันมาอยู่
บีบเลยปะนี่
เออบีบใส่ได้ก็ได้
เมื่อกี้เขาใส่น้ำลาย
เออใส่ตัวน้ำหลังตอนยังกระไรไปว่าไปบีบไปโลด
จะได้กระลงท้องคือกันเนาะ
อืม
บีบเพิ่นบ่เอาเม็ดนำเด้อ
พอแล้วบ่
ใส่อีกนิด
บ่เอาเม็ดบ่เอาเม็ด
มันสิขม
เอาเมล็ด
พวกนี้บุญว่าไอ้โตะก็อยู่โอ้
เอาแนวว่าให้มาสอยเนาะคือจริงค่ะสิยืนเบิ่งผัดว่ามาใส่หมู่
อะพอละ อยากกินแนวสดน้ำพี่น้องอ่าก็หน่อยเฮ็ดอันนั้นแหละเฮ็ดพักอันนั้นแหละก็เลยว่าเอออยากสดน้ำมันหอน
อยากสดน้ำมันฮ้อนเนาะ คือบ่ต้มน้ำฮ้อนสั่น
ยืมมันก่อน
เดี๋ยวสิเป่าดิ
ตายเลย
เออสอนกลางสอนกลางยานะ
ทำเอ็นเอาเอาจอกกัน
เออ เสียบ
อืมหิวเข่าวแห้งเลยเด้ออืม
ใส่ซีบในตี้คือหิวเขาวนี่ซีบแน่
แซ่บแซ่บเอาสอนกลางสอนกลางเด้อพี่น้องพุ่นอะโอ้ยกันน่ะหิวเข่าวเลยเฮ้ยเอาเอาไปสิซิมก่อน
เงี้ย เอาให้หน่อยมามา
เอาหน่อยซิมเบิ่งเบิ่งอืม
เอาเด้อ
บ่าวทุกเข็ดแซ่บวันนี้
สิซีบมึง
เกิดมาไม่เคยเห็นใครทำแซ่บขนาดนี้มาก่อน
ป๊อดเสียบดิ
แซ่บอะไรเนาะว้าย
ท่านข่อยใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง
โอ้ยนี่แหม่
ผู้ดีเพื่อเฮ็ดเขาใส่เฮ็ดมันจาง
เพื่อเฮ็ดเน่เฮ็ดมันใจ
เออเดี๋ยวกูปรุงเองใส่นี่ก่อน
ได้อเฮ้ย
ใส่เฮ็ด
หากิน
อย่า
เลยพี่น้อง
หากิน
สิถ่วงมันยังวะ
มามามา
บอซุกนี่แต่หยอก
ปกติเขาใส่เฮ็ดเลยได
มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆแมนใส่เฮ็ดเลย
มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆมา เห็นเขาใส่เฮ็ดเลยกุ้งไว้ใส่ที่ที่รังหั่นนะ
เพราะว่ากุ้งเฮาลงข้าวเดียวมันก็สุก
เฮ็ดมันนานสุก
มันสิมันสิ กุ้งมันสิกันใส่โดนมันสิจอย
สุก
มันสิเหี่ยว
สุกไว้กันมันตะบะแพงตะบะมันสูงอย่าง
ซักจังสายมีอีบ่
ตัวนี้อู้ลืมใส่หากผักซี
โอ้โหย
ถึงตุก
เออมัน
เออข่อยนั่นก็ตีเถอะสุก
อุ้ยคือสิแสบคักเว้ย
เขาล่างพักบัวเจ้าคนตี
เดี๋ยวไปเอามา
เห็นบอกคนลืมเนี่ยฮะ
เอามาใส่
มาสิป้องยังใส่
ปลาหอมปอมน้ำหน่อยเด้อปลาสิปงยังใส่
ตอนไหนเบิ่งใน YouTube
เดี๋ยวถามมันฟดเนาะพี่น้องเขาสิมาใส่อ่า
ติดตาม
กุ้งเนาะ มามามาขอบใจเด้อคนถือกล่องให้เหมือนนี้
คันข่อยได้ล้างเฮ็ดให้เพิ่นนี่
บุญไหว้เขาอยู่พี่น้องเลย
ล้างอยู่เด้อนี่อย่าลืมก่อน
มื้อนี้มี
บ่ทันได้เฮ็ดหยังนะหมู่เบิ่งเด็บออกเลย
อาริต้าบัดกูถือแต่โดนมาขอบใจนะ
เออ
อ่าก็ขอบใจเบิดสุคน
เขาค่ะเฮ้ย
เนาะ ไปสร้างเลยกูเขียนเนาะ
มื้อนี้ทีมงานมาเบิดสุคนพี่น้องอาริตงอาริตะสาวหลัด
สิวุ่นวายในเด้อมื้อนี้เด้อ
เนาะบ่
สาวน้อยวุ่นวายตะพึดตะพื้ออยู่จักแม่นเอียง
เจ๊กะว่าตีกันบ่จักว่าเด็กๆมา
แม่นมันหลายโพดบ่
บ่ยังแสบบัดมันยุบลง
เออซอยสะโดดเอามาสะโดด
จะได้ร้านมันหอม
ข่อยลืมมามีหากผักซี่เขาจะขอใส่หากผักซี่นำพี่น้อง
เดี๋ยวขอสิล้างอีกเทื่อนึงแหละ
ก่อนทำเอามาซิมใส่ได้ก็ได้มันจังหอม
เออล้างก่อน
อยู่หลายคนอยู่ข้างนอกแห่งสิวุ่นวายตะพึดตะพื้ออึกกระทึกนึกน่องอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจะมวนบกบ่เงา
อืม มาอยู่นำกันหลายคนมันจังม่วนพากันถ่ายคลิปพี่น้องโอ้เห็ดจุกๆเลย
หลายคน อันนั้นเลยติน้องรัดจับจานเลยนี่ติจานบวง
เออเตรียมเลยเดี๋ยวแล้วมันแล้วเดี๋ยวแล้วนี่
เตรียมเลยเขาก็ซุกเบิดล่ะ
แค่ใส่อันนี้ก็เรียบร้อยอู้แสบอันนี้พี่น้อง
นี่ซุปตัวนี้ทีเด็ดเดี๋ยวมันหอม
ใส่น้ำซุปน้ำซุปต้องใส่บาซุปใส่น้ำลายเนาะมันได้แบบว่าบ่เกิ่งกันหั้นนะ
พอดีแล้ว
มันได้ต้องมันได้ต้องได้ปรุงเพิ่ม
คนอะไร
เอานี่เอา.
ขอล้างละสะอาดแหละ
มาเออไม่สุก
เออใส่เลย อืมใส่ที่ดังก็ได้
ใส่น้ำหน้าตาดีได้
ซอยนะ
มาเลยค่ะ
เออขอสิซอยตัวนี้
มักเล่นก็ใส่บ่
อืมหน้าตาดีได้
บ่ใส่ดอกมันเละมันเน่า
มันเน่าได้ไรบักเด่น
เล่นเน่าอืม
เน่าแหละ
เออบ่ใส่ดอกมันสิเหม็น
ซอยฟักใส่ได้หน่อย
เออล้างก่อน
ให้ฐานฟดเนาะพี่น้องจักหน่อย
อัดฟ้าไปติ
ที่ดังก็ได้ลืมลืมพี่น้องโอ้ยเขาใส่หอมอันนี้น้ำลืมไปไปเบิ่งเขาว่าเขาใส่อันนี้น้ำใส่
ซุปเปอร์แตงข่าวซุปอร่อยเหยียน
แม่นบ่ ดีดีฮะเออดีเขามาคอมเมนต์ซื่อๆอีก
เอาบอก
อืมลืมใส่ใส่ที่ดังก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่ากุ้งเขาบ่ทันได้ใส่เด้
เออตบมันมันตลอด
อืม
เฮ้ยทำมันบกเปื่อย
ลืมใส่พี่น้องลืม
อืม
นี่
เบิ่งหน่อยได้
เขาสิบ่งยังบ่บ่งจังงะ
พวกนี้ก็บ่ท่วงเฮาแน่เฮ้ย
ก็ลืมคือพอเขาคิดว่าใส่นี่แล้ว
ถามว่าบ่ให้ถ่วงเฮ้ย
เออ
บ่ข่อยคิดว่าเพิ่นสิบ่อยากใส่ข่อยเลยบ่บอกเพราะว่าสิใส่หัวผักบัวนี่ดิ
พวกเฮ็ดเป็น บ่มันต้องใส่อันนั้นแล้วเด้
เอ้ยผักบัวใบดิที่จริงมันก็ต้องใส่นั่นแหละข่อยคิดว่าย้านว่าสูตรเพิ่นหั้นนะก็เลยบ่ทัวก็ซั่นซะเนาะเออ
อ่า มันไหวกับติดหน่อยๆก็มันเอียงมันไหวซ้ายสมอนครับ
เทียบ เอา พูดได้ได้นี่
บ่แล้วจมกินหอดหมูนะ
เออปานฟดโดดเดี๋ยวสิเอาอันนี้ใส่ใจเย็นหิวข้าวแล้วว่าสาวหน่อยสาวหน่อยนี่เบิ่งส่งหิวข้าวแล้วพี่น้อง
โอ้ยอย่าว่าแต่ซะหน่อยเด้อสองคนอยู่นี่ก็หิว
คนหิวเขาวกัน
หิวอิหยังมากบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังมันสิหิวข้าวสิกินอิหยังเฮ้ย
เอ้าก็ตั้งใจสิมากินอยู่บ้านจ้ะเด้
โอ้
จงให้หมูเด้อ
ข้อยคือบ่มีสัญญาณข้อยสิไปอยู่ไสเด้
เสือไม่นักอะไร
โทรศัพท์จะเป็นยังเด้บ่มีสัญญาของหมูมีเบิด
มันข่อยบ่มี
อืม
มีอยู่ก็ถึงขีดเดียว
ก็ อันนั้นได้ iPhone 12
อืมมันเป็นจั่งซั้น
Wi-Fi กูหั่นเด้
เออบอกให้ที่มันยังแหละ
99196683เบอร์ขอเด้อพี่น้องผู้ใดอยากทักมาจีบทักได้เด้อ
ใช่เด้อเฮ้ย
ทักก็เด้อพี่น้อง ทักจีบได้เด้อโสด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 
เอากันโมสนใจโมติดต่อแต่พุ่นเอาเติม
แต่ว่าเติมเงินแน่นี่บ่ คือล่ะ
พี่สวรรค์
เงินของข่อยเฮ้ย
ชื่อกู
เติมเงินเองค่ะเป็นของหา
ของน้องรัดเขาเคยเสื่อมของน้องรัดตั้งแต่พู้นแหละ
อืม อืม
ใส่สุก
จะว่ารักเสื่อมเลยบ่จักกลางห้องเด้
บ่
บ่
ใส่มันคือบ่ขึ้นสุก
มันบ่ฮอดติ
อยู่ไสไวไฟอิหยังก่อนรหัสมัน
ต้องไปเสื่อมอยู่กะล่าง
เป็นศูนย์ๆหยัง
น้องข่อยบ่
99196683
อิหยังก่อน
สิเอาแตะไดกันเดียวนี่
99196683อีนี่วุ่นวายดี
หกหกแปดสามเหรอ
ให้แต่คอยอยู่ซื่อๆ
เออ
บ่พอตามผู้นี้ผู้นี้ตอบมันเด้บ่ได้เป็นคนสน
วุ่นวายสายสมอนนี่ดีพี่น้องเอ้ยทีแหล้วเนาะหมู่มายามมานี่ก็เฮาก็สิหาเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่หมู่กิน ไปเบื้องไปบ้านเอรัดนี่ไปนอนนาแต่ว่าบ่เคยหิวเลยพี่น้องไปกินเฮ็ดได้กินแต่อาหารดีบ่จักต้มไก่บ่จักลาบเป็ดบ่จักเสสวนบ่จักหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
กินเต็มที่ แต่ว่า จนดื้ออะ มือต่อมาอันด้านขอออกไปกินสี่หาคนยังบ่เบิดอีกเลยค่ะ
โอ้ย อ่าเสสวนน่ะบ่
เออ
อะโก
ได้เลย
ใส่ที่ดังพี่น้องให้มันหอมใส่อยู่ลืมใส่ เพราะว่าเราบ่ทันได้ใส่กุ้งเนาะ
อืมจำนะ
ใส่กะทิอีกบ่วะเขาว่าเอาแบบข้นๆเนาะใส่ให้มันเบิดเนาะ
คนๆเลย
ก็ได้
ใส่เลยเนาะ
ถ้าใส่หมกพริกน้ำสิดีเลย
ให้มันข้นๆมันๆเนาะ เดี๋ยวบาซุกสิใส่อันนี้เพิ่มอีกกะทิเพิ่มอีกพี่น้อง
ปรุงเพิ่มอีกจักหน่อย
คันกะทินี่คันในไข่มันได้ไข่ใส่เบิดเนาะ
ใส่เบิดเลยหรือบ่ก็ใส่ตู้เย็นก็ได้
เดี๋ยวถ้าใส่ตอนปรุงเนาะอีกอันหนึ่งเนาะ
ใส่หมกพริกน้ำอีกก็ได้นะ
เอาพริกวะ
อืมรสจัดๆมันแซ่บพอเรากิน
กดค้างไว้ก่อนก็ได้เวลาจัง
มาเชื่อไหมนะ
มาพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาอันนี้ลงเนาะกุ้ง
กุ้ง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 
จุ้งจุ้งจุ้ ง
เฮ็ดยังบ่สุกดี
กุ้งนี่ต้มใส่โอ้ยปวดจนเมื่อยแล้ว
เฮ็ดชุกคาเดียวหันจ้ะ
อืม
เอาลงแล้วก็เอาขึ้นเลยเด้อมันสิหด
เดี๋ยวใส่จุ่งเนาะประมาณสามสิบวิ
เออ
แต่ก็เอาตอนนี้มันมีแต่อันนั้นเนาะ
แต่เอาผักใส่อะ
ไป
ต่างสายเนาะหอมๆเนาะ
ป๊าดคือสีหอม
เดี๋ยวคนมันจะข้าว
กูอยากกินว่าซุปมันนานตาดีโพด
ข้าวเหนียวหมด
ใส่อันนี้เลยบุ่ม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 
จะแสบเนาะ
ก็หอมบงหอมบัว สูตรได้บ่ฮู้สูตรข่อยนี่แซ่บแน่นอนพี่น้องมามาปรุงกันเลยบัดนี้ ใส่กะทิด้วยซะ เดี๋ยวซอสซุกสิใส่เพิ่มอีกเนาะมักแบบมันๆ สูตรเฮาตามใจเฮาคนอื่นบ่ต้องว่าเนาะ
กินอย่างเดียว
อืมกินอย่างเดียว
ไม่ว่าติดปาก
ผักค้างหมูแล้วใส่เนาะ
บ่ต้องว่าเด้อบ่ต้องว่าบ่ต้องว่าหยัง
กินข้าวใส่บักข้ามเปียก
โอ้ยอีหน่อยก็สิมา
เบาหยอก
เว้าสุกู
มันก็แซ่บคนละสูตรบางหน้าก็แซ่บคือกัน
ตีอีหน่อยก็
แซ่บแซ่บซุป
ว้าวหน้าตาพี่น้อง
ใส่เกลือตักหน่อยหนึ่งค่ะมันอะไรนะ
ป้องหรือว่า
อู้ปรุงเลยเด้
เยอะไปที่ตากันนะปวดก่อน
แซ่บเอาแนวห้องแล้วบ่
อืมได้เอาไว้นี่ก็ได้อู้มาคนมาหามาคนมาพี่ตาคนให้พี่น้องเบิ่งก่อนว้าวพี่น้องมาแน่แม่ขอเฮ็ดอาหารไทย ว้าว หน้าตาน่าอร่อยมากเลยอะ
อืม
ตั้งหล่อตั้งหน้าตาดีป้าขนเป็นขนเนาะ
กูได้แน่จะได้เบาซุปเป็นแฟน
ใส่แบบพริกเผาอีกบ่วะนี่
เฮ็ดกินกับเก่งเนาะ
รู้สึกว่ามันบ่แดงได้หรือบ่
พอแล้วพอแล้ว
แซ่บแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืม
มึงที่น้ำหนามัน
ว่า
อู้อยาก
ฮะ
ใส่กะทิหลาย
เด้
ไป
คือน้ำลายเอือกเลยเนาะ
ตัวเพื่อนใหญ่เขาถามว่า
ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้อง การเฮ็ดอ่าต้มยำกุ้งครั้งแรกเฮาไป
มาลิตามาชวนลิตา
ก็สิได้ปิดบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง อันกินข้าวกินปลาน้ำกันก็ติดตามส้มอันในคลิปทีมงานเนี่ยเนาะจักสุเลอสิถ่ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจสองวันสุกเนื้อพี่น้องบ๊ายบ
เสียบเนาะ
บ๊ายบา
าย กระถึกลึกน้องอยู่มือนี่พี่น้องก็สิแล้ว
ย
เอาสิจ้า.